สวัสดีครับ จากที่ มีคนสอบถามเข้ามานะครับ เรื่องของการ รีเซ็ต เป็นค่าโรงงานนะครับ เหมือนเราเพิ่งได้รถมาใหม่เลย เราเพื่อที่จะเอารถไปเข้าศูนย์นะครับ ผมก็เลยจะขออนุญาตทำคลิปแนะนำ นิดนึงนะครับ ว่ามันจะมี 2 วิธีนะครับสำหรับการที่เราจะเอารถเข้าศูนย์ วิธีแรกเลยคือการรีเซ็ต เป็นค่าเริ่มต้นไปเลย แต่ถ้าเราอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมล่ะ เราก็ต้องมานั่ง install ตามขั้นตอนเดิมใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ อีกวิธีหนึ่งวิธีที่2นะครับ ก็คือวิธีที่ทำให้ศูนย์มองไม่เห็นว่าเรา ทำ launcher ตัวนี้ออกมานะครับ คือ เปลี่ยนหน้าข้อมูลเริ่มต้นนะฮะในการกดปุ่ม Home แล้วไม่เข้าหน้า Launcher นะครับ ก็จะทำให้ทางศูนย์ไม่รู้แล้วว่าเราลงอะไรมา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อเรากด Home นะครับ ที่ตัวพวงมาลัยแล้ว ทุกอย่างจะกลับมาอยู่ที่หน้า Launcher ใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนให้กดปุ่ม Home กลับมาเป็น ในส่วนของ หน้าจอเดิมๆของรถนะครับ ตอนนี้นะครับมาขั้นตอนแรกนะครับ กดที่เฟือง กดที่การตั้งค่าระบบ เวอร์ชันของระบบ เวอร์ชัน Android กดรัวๆนะครับ แล้วมาที่แอปและการแจ้งเตือน มาที่แอปเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นมาดูที่แอปหน้าแรกนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็น U Launcher อยู่ เราแตะขึ้นมานะครับ เราเลือกเป็น Launcher 3 นะครับ แตะที่ Launcher 3 หลังจากนั้นนะฮะ เมื่อเรากดปุ่ม Home แล้วนะครับ มันก็จะไม่ไปเด้งที่หน้า Launcher แล้ว ตอนนี้ผมกดแล้วนะครับ กดละ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตอนนี้คือหน้าของมันเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ที่เรากดเป็นหน้าอื่นๆ ยังไงก็ตาม เมื่อเรากดหน้า Home มันก็จะกลับมาหน้านี้ กดหน้านี้ กดหน้านี้ กด Home อีกรอบนึง มันก็จะมาหน้านี้ แค่นี้ศูนย์ก็ไม่รู้แล้วครับว่าเราลงอะไรมานะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่สบายใจจริงๆ หรือว่าเราจะต้องไปเคลมเกี่ยวกับจอ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับจออะไรก็ตามนะครับ อยากจะรีเซ็ตเป็นการ ค่าโรงงานเริ่มต้นเลยนะฮะ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ โดยการไปที่รูปเฟือง การตั้งค่าระบบ เวอร์ชันของระบบ เวอร์ชัน Android กดรัวๆปั๊บ มาที่แอปและการแจ้งเตือน กดที่แว่นขยาย แล้วพิมพ์คำว่าลบ นะครับ พอ พิมพ์ว่าลบปุ๊บเนี่ย มันจะมีขึ้นว่า ลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ รีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้น เราแตะมาเลย แล้วก็กดที่ลบข้อมูลทั้งหมดเป็นค่าเริ่มต้นนะฮะ แตะขึ้นมาปั๊บ เท่านั้นแหละครับ เราก็กดรีเซ็ตโทรศัพท์ กดไปปุ๊บทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะครับ ก็ ง่ายๆเลยไม่ยากเลย แต่เมื่อไหร่ที่เรารีเซ็ตไปแล้ว เราก็ต้องมานั่งลงแอปใหม่ทั้งหมดนะครับ ครับผมก็ ลองเลือกวิธีดูก่อนที่จะนำรถไปเข้าศูนย์นะครับ ขอบคุณมากครับ